It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ไม่
คือสล็อตแก๊งอ่ะมันมันมันว่างตลอดนะตั้งแต่มึงออกไปอ่ะเพื่อนรอมึงตลอด
ไอสัตว์
ว่าอาร์ตอะที่ไม่มาอาร์ตไอ้นี่น่าจะ เข้าเข้าไม่ได้มันมัน มันไอ้นี่พังแบบนอกมันข้างนอก เข้าไม่ได้
คอมพังพี่มีปัญหานิดหน่อย
ก็ตาม
พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ
คุยจริงๆอยากให้คุยวันนี้ทีเดียวอะทุกคนอะแต่ว่าอาร์ตไม่อยู่ไง
ก็จบก็จบก็แค่นั้นไม่มีอะไรเอา ค่าปรับพวกกูมา ล้านแปดสองล้านสามล้าน
เท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อน
สาม M
ไปทำอะไรไปทำอะไร
จ่ายค่าปรับ
ก็แบบค่าค่าค่า
ก็ที่พวกมึงให้กูโดนสามแสนวันแรกไง จำไม่ได้เหรอ
ไม่มีตังค์เดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ได้แจ็คได้ได้
เดี๋ยว
งั้นแป๊บนึงเพื่อน
เดี๋ยวโทร
สิบนาทีได้ไหมแจ็คขอไล่เลี่ยอันนี้ก่อนเพื่อนแป๊บนึง
เล่นเรียกอะไรมึงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เนี่ยผมมีอยู่สอง เอ็ม เนี่ย ตอนเนี้ย หาอันนี้ก่อนแป๊บนึงนะ ฮัลโหลพี่หนุ่มพี่
ไปเถอะมันเริ่มไร้สาระละพวกเราไปเถอะ
เรียกอะไรเพื่อนกระเป๋าเรียกอะไรแจ็ค ขอ กระเป๋าเรียกอะไรเพื่อน
ผมเต็กเลย
งงดิปนเฮียอะไรเต็มไปหมดเลยตอนแรกแบบผมนั่งตันเลยเฮียคือเฮียอะไรวะ
งงอ่ะมึนอ่ะ
อันนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลยพี่หัวแดงเนี่ยหนักเลยพี่
ไอ้เหี้ย
หนักเลย
กูปวดหัวเลยเฮีย
อันนี้ไว้ก่อนเลยพี่แกเนี่ย
กูจะกูกำลังแบบอยู่เอ้าไอ้เฮียเอาแล้วกูออกไปกันแล้วเนี่ยแล้วกูเข้ามาอีกแล้วกูก็ออกไปอีกแล้วกูเข้ามาอีกอะเมื่อกี้กูแบบอะเฮียอะไรวะ งงจัดเลย
Hard to breathe, but that's alright.
เพราะว่าไม่ได้ไปวัดนะแต่วันนี้โดนสวดไปเนี่ย
กระเป๋าเลขอะไรเพื่อน
เออเดี๋ยวว่ากัน
แจ็ค ส่งส่งเลขมาให้ด้วยนะ
เฮ้ยภาพมีอะไรวะ หรือวะ เราเที่ยวฟรีแล้ววันนี้
ใช่เหรอ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เที่ยวฟรีเหรอ
ไม่เข้าใจเว้ยแบบ อืม ขอโทษคุณผู้ชมที่ไป ขอโทษน้องด้วยนะครับ ที่คุณผู้ชมอาจจะไปว่าหรือว่าไปอะไรแรงๆอะไรเงี้ยขอโทษแทนด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้เจตนาจะไม่เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับ
แจ็คแจ็คเพื่อนแจ็ค
ไม่ไม่ ว่าว่าว่า
ได้ยังเพื่อนได้ยัง
ได้เหรอ
เงินอ่ะ
กูเล่นไม่เอาหรอก
เอาดิเพื่อน ต่อเลย
ไม่เอาเอาเลย
ไม่รู้อ่ะยังไงก็ ก็จะรออ่ะ
รออะไรเพื่อนหาเลย
ก็จะรอไม่เอา
หาเลย
รอเพื่อน
หาเลยหาเลย
ข้างในนะ
ห้องห้องสุดท้ายเลยครับห้องสุดท้ายเลย
โอ้ย
ห้องสุดท้ายเลย อันนี้แบบ soft ๆครับไม่ไม่ได้เล่น rate
เหมือนเลยเหมือนเลย
นี่แหละห้องนี้ เนี่ยห้องเนี้ยที่เฟิร์สชอบไปบ่อยกว่า โอ ซี อะครับ
อันอันนี้เล็กไปพี่
คุณนะเนี่ย
ไม่ห้อง วี ไอ พี อยู่ข้างบนน่ะดิจะจะไปห้อง วี ไอ พี ปะล่ะ
ไม่เลย
อ่ะขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลย
มีคนปะมีคนมีคนเข้าปะ
อ่ามันมีสามห้องครับบอสมินเหมาเด็กไปห้าคนห้องหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห โอ้ยอยู่เต็มเลย
โอ้
บุ๊กเหมือนจัด
นี่เหมือนละอันนี้เหมือนละ
อันนี้
กว้างเลยกว้างเหมือนเลย
ใช่เลย
ไม่
ว่าแล้วมันเหมามันเหมาเด็กมาทำไมว่าแล้ว
ต้องมี
โอ้โห ฮะ
โอ้ย
เสียงอะไร
มามามาเดี๋ยวให้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
พอก่อนเลยออกทางไหนเนี่ย
ห้องล่างดีกว่าห้อง
เอาเอาเอาเลยครับเอาให้ลูกค้าคนอื่นได้เลยนะจริงๆผมแค่มาดูเฉยๆอะ
ไม่ไม่ไม่บอสแยกแยกไปแล้ว rate rate ขึ้นข้างบนไงอันนี้ธรรมดาทั่วไป soft ๆข้างล่าง
ใช่ไหมคะ soft
อยากนวดพี่แจ็คกี้จังเลยค่ะ
โอ้โห
พี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่
ไปได้ไอ้เหี้ยไปดีกว่าวะ เฮ้ยเอ็งทรงดีว่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
พี่ว่าเราน่าบอกอย่างงี้นะน้อง
จริงร้านอะไรไม่รู้อ่ะ
เพื่อชีวิตเหมาะกว่า
ที่ทั้งหมดนี้มันคือเรื่อง
โอ้
จริง
ดี
จริงเลยจริงเลย
อย่างนี้ควรสนับสนุน ดีเลย
นมยังใหญ่
ฮะ
ฮะ
โอ้สำหรับตัวเอง
ไหนวะ
โอ้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวสักครู่นะขอเปิดเพลงต่อไปสักครู่ครับ
นะครับ
ใครกินข้าวมันไก่แล้วเมื่อกี้เหี้ยอะไร
เผ็ดอ่ะ ถามว่ากูชอบกินเผ็ดไหม
เหมาะแต่อย่างนี้แหละตรงนั้นไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ใช่เหมาะเพื่อชีวิตป่ะ
นั่นแหละได้ทั้งหมดเลยอ่ะสองหมื่นบุ๊บ
ช่วยของไงขอมาเปิดหมวกไง ต่อไปเพลงอะไรครับต่อไปเพลงอะไร
ทำไมกูไม่เห็นเขาวะ พี่ยังเดินเข้าออกใหม่วะพี่ไม่เห็นอะ
มันพี่เราเข้า
จบไหมไม่จบหรอกครับมันก็ กลางครึ่งครึ่งกลางกลางมันยังไม่จบหรอกครับ
ใช้ชีวิตด้วยกัน
ฮะ
มายืนฟังเพลงมันเพื่อนค่ะ
ห้ามเดิน
ทะเลาะกันบางครั้ง
พี่แจ็ค
แต่มันก็ดีแค่ว่าไหม
ค่ะซีมีค่าขนม
เป็นยังไงที่ฉันไม่ทำ
ค่ะ
ได้ครับ
อยากได้ค่าขนมจังเลยค่ะ
ต่อแถวแล้วต่อแถวเลย
เบฟขึ้นไปหน่อยเบฟเด็กไม่พอเด็กไม่พอ
ไอหนึ่งห้าหกแปดค่ะ
ขึ้นไปเฮเว่นหน่อย
เขาเหรอ
ใช่ใช่
รักแรกมันลืมยาก
หอมขึ้นไหม
เล
หนึ่งสี่ห้าสาม
พี่ขึ้นไหม
เรียบร้อยครับ
ไม่มีวันที่ เธอจะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดสองค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง
ค่ะ ยังเมื่อกี้ยังไม่มีคนขึ้นขึ้นไปเปล่ามีใครขึ้นไหม
สบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน
หนึ่งสี่ห้าสามเหรอ
ชีวิตเธอเป็นไงคิด
ไม่ได้ยินเลยครับ
กันบ้างไหม
มันจะขึ้นไปเหรอแต่ไม่ไปแล้ว
เลขอะไรนะครับ
เธออยู่ซ้ำๆ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะขอบคุณค่ะ
ผิดครับผิดผิดผิด
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็ดศูนย์เก้า
รู้ไหมว่าฉันคิดอยู่เสมอ จะมีโอกาสได้รักเธอไหมจะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยเธอ
ใจเจ็บเหรอ
ไป
เจ็บเหรอ
เลยรักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร
ไอ้พวกนี้ต้องโดนกูมันยังไม่เคยโดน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  มันยังไม่เคยโดนไงมันยังไม่เคยโดนมันยังไม่เคยโดนมันยังไม่เคยโดน
เมมเบอร์ผมแทนได้ไหมครับ